สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาดู การดักแมงจีซอนนะครับ หรือว่าแมงกระชอนนั่นเองนะครับ นี่นะครับ แมงกระชอนก็มาเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูเครื่องเสียงก่อนนะครับ เครื่องเสียงก็ใช้เป็น หยายตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ซื้อมาก็ประมาณ500 บาทนะครับ แล้วก็ใช้เป็นลำโพงเล็กๆนะครับ มีอยู่ดอกเดียวนะครับ เพราะว่าอีกข้างก็ น่าจะเสียไปแล้วนะครับ นี่นะครับ แบตเตอรี่ก็ใช้แบตรถยนต์นะครับ อยู่ได้ทั้งคืนนะครับ อันนี้ตอนที่ดักเมื่อคืนนะครับ ก็ได้ 6 กิโลนะครับ อันนี้ก็พาหลานมาดูด้วยนะครับ อันนี้เพิ่งเปิดไปเมื่อกี้นะครับก็มีบินมาเรื่อยๆเลย ไม่ใช่กะละมังนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นฝาโอ่ง เปิด ไฟล่อดวงหนึ่งนะครับ ไอ้ที่ไฟมานั้นเป็นไฟมอไซค์นะครับ ที่ผมขี่มา บรรยากาศก็ วันนี้ก็มืดนะครับ อากาศร้อนมากนะครับวันนี้ สงสัยเครื่องเสียงลำโพงมันไม่ค่อยดังนะครับ แมงจีซอนไม่ค่อยได้ยิน มันก็เลยมาไม่ค่อยเยอะนะครับ อันนี้ถ้าได้เยอะก็ตู้เย็นก็ไม่มีที่เก็บแล้วนะครับ ก็กะว่าจะเอา นึ่งนะครับ นึ่งแล้วก็ตากแดดนะครับ เวลาจะกินก็เอามาทอดนะครับ ก็ฝั่งนี้แมงจีซอนไม่ค่อยเยอะนะครับ ถ้าไปหลังหมู่บ้านฝั่งนู้นเยอะนะครับ แต่ว่ามันไกลนะครับ อันนี้ตรงนี้อาศัยวางใกล้ๆกับกระท่อมนะครับ นี่ก็มีบินมาเรื่อยๆนะครับ เกาะไฟรถบ้าง กล้าจับไหมล่ะปิ๊ก มาจับดูดิ นี่นี่นี่
อันนี้มันดื้อ โอ้ย
ถ้าเปิดไฟไอ้ไฟสีม่วงนะครับ ถ้าใช้ไฟสีม่วงที่ไฟล่อแมลงนะครับ ตัวแมงก็จะมาเยอะนะครับ ก็เลยไม่เปิดนะครับ ใช้แบบนี้สะดวกแบบนี้นะครับ ครับเพื่อนๆคลิปก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ